ลุ้นกันนะคะว่าข้างในเป็นอะไร วันนี้พรพรได้ พัสดุมาเดี๋ยวมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ ทุกคนมาดูกันค่ะว่าในกล่องนี้พรพรสั่งอะไรมา ใช้ตัดห่อออก ลุ้นกันนะคะว่าข้างในเป็นอะไร แทนแทนแทน นี่ค่ะ เป็นแม่บ้านอยู่กับบ้านช็อปออนไลน์ค่ะ เอฟมา นี่ค่ะ อุ้ยเห็นไหมคะ เนาะ ดูยังไงดีเนาะถึงจะเห็นชื่อนี่ นี่ใช้กล้องหน้า เบอร์รี่ชูด เป็นรองเท้าค่ะ นี่ค่ะรองเท้าเรามาดูนะคะว่าตรงปกกับที่ พรพรเห็นใน อะไรนะ ที่เขา ลงมานี่ค่ะ มีป้ายห้อยเรียบร้อยสวยงามตรงปก สวยค่ะ นะคะ มีห่อกระดาษซับให้อย่างดีเลยค่ะ สวยค่ะ สวยถูกใจมากเลย นะคะ พรพรใส่รองเท้าเบอร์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 อะไรมองเห็นไหมเอ่ยมองเห็นไหมคะ สามสิบเก้า โอเคนุ่มมากเลยค่ะโอ้ใครสนใจก็ อืมเพจของของของอะไรนะเดี๋ยวดูก่อนนะพรส่งจากเพจ สั่งจากเพจ อืม บลูเบอร์รี่ช็อป บลูเบอร์รี่ช็อป นี่ขอบคุณนะคะ สวยงามตรงปกค่ะ ขอบคุณนะคะ สวยค่ะ แต่ถ้าลองใส่กับเท้ามันก็ดูไม่สุภาพเนาะ ว่า ของถูกใจเรียบร้อยนะคะข้างกล่อง เดี๋ยวใช้กล้อง แบบเป็นถ่ายรูปดีกว่านะคะมันจะได้เห็นว่าเป็นชื่อ ชื่ออะไร สวยงามค่ะ พรแฟมิลี่จบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้พรพรแฟมิลี่ด้วยนะคะ มีอะไรดีๆ เดี๋ยวมาทำคลิปให้ ดูกันใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ